ำอะไรกัน พายุทำอะไร เอา จะไปไหน สวัสดีครับก่อน
ที่เราไปโรงเรียน
จะไปโรงเรียน พรุ่งนี้ได้ไปแน่ พรุ่งนี้วันอะไร วันศุกร์
วันเสาร์
เออ จะแต่งตัวไปไหนกัน ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
เตะบอล
เตะบอลที่ไหน
มาที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนไหน
โรงเรียนพี่ฝน
ไม่รู้พ่อ
อยู่ตรงไหน เอา
เรียนตรงนี้ใครอะ
แต่ละมื้อแต่ละเดย์ตื่นขึ้นมา ไม่มีอะไรเลย ค่ำมาไม่มีอะไรเลย
ออกกำลังกาย
ทำอะไรบ้างวันนี้บอกสิ
นอน
วันนี้ทำอะไร
นอน
ใครนอน พุ้นไปทาครีมนำเขาพุ้น โว้ย อยากงามเนาะเชอหญิง หนูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ใช่
เป็นเจ้าหญิง
เป็นเจ้าหญิง โอเค จบกันลูกมาดาม ไหนหอมแบบไหน โหดเนาะ พ่อเข้าไป
กันแดด กันแดด
ไม่ยอมดูลูกดูเต้าดูเล่าดูเหลนเลย เอา ตื่นมามีแต่ไป ไป ไป
เจ้ารองเท้าไว้เพื่อ เอาวาง
โอ๊ย
หอม
ใครบอกให้ทำแบบนั้น
หอมไหม
ใครบอก
พี่ฝนบอก
เดี๋ยวไปทำเสื้อผ้าตัวนั้นซักแล้วจะยังไม่เอาเก็บเข้าไปข้างใน เดี๋ยวไปซาซุ่มซาซายรอแม่แขวนก่อน เดี๋ยวเอาไปใส่ทั้งใส่แล้วก็ไม่ใส่
เหม็นไหม
โผดโผตื่น เต้นเอาไปอะไรอีก ฟังนั่นก็ได้ พี่น้องเอ้ย จะเบิ่งเอาโลด ฟังนี่ยังบ่จบ ฟังนั่นมาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว ชุดนี้อีกแล้ว
ชุดนี้อีกแล้ว
นี่หยัง
นักฟุตบอลไง นักฟุตบอล
นักฟุตบอลทีมชาติเนาะ
ก็บ่ได้เห็นแม่นดีล่ะ
เนี่ย
เว้ย ไปบอกนั่นนี่ เออ ชิดรถเนาะ
เออ
ก็บ่ได้เห็นเนี่ยแหม
ก็เนี่ยบ่ได้ตีคนสวยแหม
สวยคืออานั่นล่ะ
ติดตาไว้นี่นะ
สวยคืออา
แต่คนสวยเนาะ
อาคนสวย
นี่
แต่ละมื้อแต่ละ <laughs> บักบวบไหม เพิ่นว่าใส่ผักใส่ไข่มื้ออื่นสะต้องลุกแต่เช้า เพิ่นสิไปวัด
พี่นางก็ต้องไปวัดด้วยเห็นไหม
ค่อยไม่ได้ไปหรอก เพราะว่าค่อยยากลูกค่อยเยอะแยะ
ผ่านไป
ไม่ ไม่ ลูกค่อยเยอะแยะเลย เพราะว่าแม่มันไม่ยอมดูแลลูกเลย
ใช่ ใช่ ใช่
นู่น ลูกเนเน่เธอตื่นอีกแล้ว หนูอย่าไปกวนน้องสิ โอ้ หยอกน้อง อันนั้นก็มาหยอก มาหยอกได้นั่น
ไปเฮ็ดอีหยัง
อันใด
ไอ้ที่อยู่เล่น
อยู่เล่นก็เอาไว้ให้เนเน่มันเล่น เนเน่มันหยอกดีดีๆ เออ ยามมื้อเช้ามันหยอก เก็บมาไว้อีก เธอเอาของฉันไปทิ้ง ฉันมาอยู่ผู้ใดเอาของฉันไปทิ้ง มันว่า เอา
บ้านอยู่ล้าง
ฝ่าไปฝ่ามาเยอะอยู่คำไหลเดี๋ยวพอจะถ่ายคลิปเดี๋ยวโทรหาเด้อ หืม โผดเนาะสูเงียบหลายแต่ละมื้อแต่ละเว็น ไปพายุจะไปอุ้ยตีตูดเขาด้วย <laughs> ไปน้ำกันนะบ๊ายบาย ไปเฝ้า
ฮัลโหลมึงอยู่ไหน
มุมนี้เขาทำอะไรกันอ้าว
ก็เขาเรียกให้พี่นางมาดู
โอ้ยฉันก็มัวแต่ถ่ายอยู่นู่นอยู่เนาะ แม้เธออาบลูกให้เธอลูกเธอค่ำมันจะไม่หนาวเลยหญิง
บัวมืออื่นสิพาไปฉีดวัคซีนเลยอาบ
โอ้ย นี่เขาบอกว่าให้ถ่ายน้องซูโม่ให้ดูหน่อยโอ้ยซูโม่เยอะมากกองดากใส่กล้อง
โอ้ยพ่อแม่เรียก
เอาบอก แม่
ไอ้เรา จะบอกก็หมา
เออเต็มหน้าเลย ซูโม่โคตรฟินเลย วันนั้นแม่ก็อาบให้นะจะไปฉีดมื้อใดนี่มื้ออื่น
มืออื่นหมอนัดหลายมื้อเดี๋ยวเจ็บบ่มีคนพาไป
เอาก็คือบ่ให้ไปพร้อมกับแม่มื้อนั้นแม่ก็บ่ฮู้เนาะ
หมอบ่มีคลินิกนั้น
เอาบอก โอ้ย มักเด้เพิ่นมักน้ำคือหยังอันนั้นดอลลาร์ได้อาบบ่
อาบเดี๋ยวแป๊บนึงอันนั้นอาบมันแห้งง่าย
เออเพราะว่าขนเขาบ่ได้นะอันนี้ขนนะ หม้อ
ที่
ครับก่อนครับก่อน
ครับก่อน
ครับ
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 ครับก่อน ครับ
หนูจะไปกับพี่ฝนโอเค
ครับแล้วครับแล้ว
ครับอุ๊ย
ไปพี่ฝนไปอันนี้
มันเป็นแหล่งโรงเรียนกันสิเป็นหยัง
พี่ฝนไปเตะบอล
อู้เขาบ่ได้ไปเตะดอกเขาไปนั่ง มีคนดูอยู่หรอก นี่แหละกิจวัตรประจำวันค่ะพี่น้องพุ่นเพื่อนพ่อกวดของงัวอยู่พุ่น หน้าที่แต่ละคนพี่น้องเอ้ยจะเบิ่งเอาโลด สิอยู่ประมาณนี้แหละครอบครัวแม่นุช พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยจ้า ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปก็ขอขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
แป๊บนึงแป๊บนึง
สโม ฟินเลย